ไม่ดีมันนะ
อุ้ย
มึงได้เสียงต่ำ
จะ บ๊ายบาย
แมงดา
เปิดภาพมากาเซียวๆอยู่เด้อบัดนี้
นั่งดีๆนั่งดีๆมากินกินข้าวนี่ กินบ่จะด้วยจะด้วย
อ่ะ จะด้วยจะด้วยสบายดีเด้อจะด้วยเด้อ
ไทยพนมบ่ไปไทยพนมบ่
ไปบ่ ยังไม่ยอมบ่ เออ
สวัสดีเด้อสวัสดีสวัสดี
เลยสบายดีวัดสุขุทุกคน มากินข้าวเด้อกินอาหารไทยเด้อ จักยังจะอาหารไทยเพิ่นนะ
เห็นไหม
กินกินกิน
เอามา
ใช่ไหม
เห็นไหม
แต่บอกไอ้บุกินไหมอ่ะ
อ่าบ่เขากินกินอะไรกันมากินนี่
หาเงินมากินบ่ เอาเด้อมาเด้อ
ลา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 
น่าได้มาดูนะ
อ้าวเหงาน้ำมันยัง
เรานี่มันได้หัวเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้มูดูนี่นะ
อืม
ใช่ใช่
ไม่นั่งนี่
ใช่ใช่ป่ะอาแดงโอ้เขาบอกป้าตาเลยนี่
ป้าอยู่พี่ไป
โอ้ตัวก็ว่าหาเดียวใช้ใช้อาแดงตัวเขาก็ว่าเจ้าได้กินนี่นะ
ป้าป้าเอง
ไปเลยอาเพิ่น
ฮะ
ป้าป้าเอง
เพิ่นห้องอา
เอาห้องน้ำน้ำตะกี้เนาะ
มาแล้วเป็นอย่างนี้เนาะ
เอาตะกี้กะ
ป้าป้าป้า
อืม
คือเก่าแล้วติ๊
ป้า
อาแดงคือเก่าแล้วอ่ะ
ใช่ลูกใช่ใช่ใช่นะเจอกันเจอกัน
ซีมึงดูอาหารไทยนั่นแซ่บบ่
หมูอาหารไทยวะ
อัดเสียหาไม่อ้วนมาซะอ้วนซื้อผักมากินกับเจียวแมงดาเออแต่เก่ามันคือบ่เคยอยากกินผักกินหญ้านะ
ตบมือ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  มาจากมือแล้วมาหอจากมือแล้ว
มันหอนมันจัน
วันจันทร์ นี่มันยัง
นี่มันประหัดเลย
อ่ะฮะ
สองมือสาม
สามทีมึง
สี่มือเนาะ อืมอืมอืม
เอาเบนมากิน
เราได้ร้านแล้วอยู่
งานเรากินหลัง
อืม
ไปประตูบ่กินบ่
มันจะ
เอายังอยากได้ยังไงนะ
หรือยังดิน
อืม
ยังดินรอดิน
ไม่เห็นไปครับ
เมนไปกรุงเทพเลยดิ
ไปกินยัง
อืมกินเลยกินก่อน
เฮ้ยเป็นมือกล้องรถต้องกินอ่ะ
อืม
เอากินแล้ว
อืมกินแล้ว
ไปเจ้าบ่พาไปใส่หูปจุบ่ไปรุกบ่ได้
เต้นเก่งแค่ไหนนี่แล้วบริยูชื่อบ่นี่
เอาสถานเมื่อคืนนี่
แต่ฉัน
ลงมาจากรถกับพาไปใส่หูปติดบัตรนั่นเอง
เออ
เจ้าก็พาไปถ่ายรูปที่บุไปทุก
เอาว่าแต่เพื่อนน่ะเด้
เช้านี้ก็จมอยู่ไปแหวนทางอยู่ไปแหวนนะ
ว่า ว่าจะจอดก็ได้เพื่อนเลยว่าอยู่เรามาเราต้องจมว่าอยู่
พาเราเหยียบรถได้ใช่ไหม
อัน อันนี้อันนี้ยังดีเตียดไม่เดียว มันสองสองสามนาที
จันเลยพะ จันเลยพาเรานอนอยู่ไทยดิ
บ่ทันด่านนะ
อืมยังบุญแล้วมีโยน
อ่ะ อ่ะ
เออถ้าด่านปิดจะพาคนนอนอยู่พุ่นนี่ซ้ำสิจม
ขวบไว้ ทั้งจมมาคืนจมอีก
เต้นเก่งแค่เห็นอยู่ปะ เอ้ยเต้นเป็นแท้เลย
นี่เต้นเก่งไงหมดเนี่ย
อืม
ดิ้นเดาๆอยู่นี่
ไปเดียวก็หมอบิว
อ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
พ่อแม่โทรมานั่นอีวิวก็กำลังสิรับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ก็กำลังสินอน
เฮ้ย
สิเสี่ยวประตูเป็นยักษ์นั่งกลางเอื้อเพิ่นกัน
ไป
ไอ้หลายคำแพงหลายคำแพงหลายคำแพงเอาแล้วแล้วมันสินอน
เต้น ไป เอ้ย อืม
เออ
เพลงไงติ
เอ้ย เอาไปใช้เป็นยังไง
ไปเราก็บ่ได้อย่างลอกเราก็ได้มะม่วงชุกโลนึงเราก็ได้ แต่แต่หัวแล้วแล้วเกียร์หนังงงชัวช่วยได้เนาะยางเนาะเดี๋ยวหนึ่งพาเราออกมาทางนี้
นี่
แต่หัว
นี่ เด็กไปใช้นี่
นี่ยินเสียงปากประตูนั่นลองๆแล้ว
แต่ว่าคือแบบไปทัดพงทัดพลทีมแล้วเราไปตามใจแล้วนะแต่ว่าพอเผาอะไร
จ้ามันก็บ่ไปมันน่ะลง
เนาะ
อืม
บอกว่าแต่คือบ้านเขาคือทัดพงทัดพลที่ใด
บุไปเลย
เออมันก็ไป
ถ้าเพิ่มกันไป
บ่เคยไปเนาะ
ถ้าโคนขยันลงบ่
เนี่ยลงนะบ่เคยไป
ฮึบฮึบฮึบ
มันจะไปใช่หรอ
ฮึบ ฮึบ
มันเห็นคนหลายมันก็ย่านนะ
ฮึบ ฮึบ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  เต้นเก่งแค่นี้บ่โอ้โอ้โอ้
อ๋อ
เอ้ย ยืดชื่อยืดชื่อยืดชื่อ ยืดชื่อ
อ่าเราจะกลับไปคนถามคนเองแบบสิแวะมึงนั่นแวะมึงนี่เด้อันนี้มันย่างด้วยด้วยด้วยไปเลย
ไม่ได้เลยนะ
อือฮะ
วะ
หา
ห้านไหนที่ห้าบ่ถือใจมันฮะสิแวะวะ
แซ่บนะ
บ่เท่านั้นแหละ
ไอ้ยาแล้ววะ
เดี๋ยว
เอาลงมันก็เอาขึ้นอีกวะลงมันก็เอาขึ้นอีก
ผ่านเพิ่นกับบุกินเนาะ
เป็นยังไงเป็นยัง
อืม
ผ่านเพิ่นกับบุกิน
ธรรมดาคนเราขนมอยากว่าแยกชวนเพิ่น
ถึงได้พอไทยอาหารลาวแซ่บบ่
บอกไทยได้
ว่าวไทยได้นี่
แบบนี้แหละพี่น้องไง นะ อืมพ่อคุณเชียร์นะ
อืมนี่นะ
แม่น
คุณคุณแบบนี้นะ
ไปเดียวกัน ตัวสูง
สูงๆจ้อยๆเด้
บ่อยากจื้อไปเลยบ่เห็นแล้วแต่หึงล่ะ
เก้า
ตอนน้อยคือว่าคือว่าใหญ่คือตุ้ยอยู่อ่ะตอนน้อยนะ
แปลก เห็นแต่น้อยๆบ่
อย่างเงี้ยมันก็จะเจอมันห่างมันมันมันไงนะมันก็บ่ไปยงไปที่
อืม
อืม
อืม ฮะเป็นย่างน้ำตลาดตะลีบ่จักใช่ไหมว่าลูกหลานบ่จัก
บ่จักครับ ว่าคนบ้านเฮาอีกจ้ะ
ไม่ได้เห็นเด้อ เอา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 ปี
ก็เฮาสิว่าเป็นป้าตายนะเห็นแล้วใส่ส่งมาคืออันส่งมาส่งสร้างอะเด้
ปีเก่งแค่นี้ เอา
ใส่ส่งสร้าง <laughs> ป้าก็มักใส่ส่งสร้างเด้
กินน้ำมะพร้าวพูดอยู่
กระดูกกระดิกมาข้างในบ่ละบ่
มาแล้ว
มาบ่เลย เฮ็ดบุญบ่ได้อีกแล้วบ้านเฮาเนาะ
สามสามปีพอแล้วบ่
หามยายจะบ่หาม
ที่แบบเดียวก็อ้ายบาบุญนั่นแหละพี่น้อง
ตายไม่แห้งก็สามปีเบิดแล้ว
อืมบ่บุญสารวัตรเนาะเดียวตาเดียวกัน แต่ว่าอันนั้นน่ะยัง
คือว่าบางนึงเห็นเราไปไปยังไปนี่บ่ไปเวียกเราเนี่ยบ่
เรื่องคดีไป
ไปไปไทยบ่
ไปบางนึงเด้เนาะ
แม่นแล้วเราไปไทยไปนำไปเอาเงินไปเอาเงิน
ได้รังก็บ่
ไปรับเงิน
อืม
คือวันนั้นน่ะ
เงินค่าหัวบ่
เรื่องประกัน
พรบ
อืม
ก็บอก
พรบ รถใหญ่บ่หรือรถจักรรถจักรบ่
รถจักร รถใหญ่
รถใหญ่จ่ายให้รถจักรเนาะ จ่ายผู้เสียชีวิตบ่
รถจักรก็มีแต่ว่าเขาบอกมันขาด
อืมบ่ได้
เนี่ยถ้าถ้าพรบรถจักรมีก็คือได้ทั้งสองอย่าง
อืมแม่นอยู่
ได้ทั้งพรบรถจักรก็ได้ทั้งพรบรถใหญ่ ถ้าใหญ่มีประกันอีกได้ประกันอีก
อืมอืมอืม เราว่าจ่ายคนละห้าแสนว่ะ
ยังไงแกงไง
เออเพิ่นจ่ายหลายเติบอยู่ได้เนาะ
ยังเนาะ
อิ่มเลย
กรณีเสียชีวิต
แต่ว่าเพิ่นจ่ายเป็นเช็คแบบ
เอาง่ายอีกไปเช็คเนี่ยคือเราไปเอาธนาคารบ่
แม่โอนเข้าธนาคาร
แล้วเราไปขอรับเช็ค
ลองลองอยู่อันนี้ก็ได้
ธนาคารโอน
ตั้งเต้นเก่งอยู่ดีนี่
เจนี่
เบิดคืนก็ได้เลยดิมันเจ็น ฮะ
สิได้จังบอนตุ้ยเกลือที่ออกกำลังกายเลยบ่
โหดนี่
คนเอานั่งให้แล้วเอานั่ง
เออ
เอาแล้ว
เอ็นเซียไปได้นี่บ่ เอ็นเซียได้ได้เบิ่งนี่นี่
ตอนนั้นรอดิ้น
อืม
เออ
รอดิ้นน่ะเช้าแล้วรอดิ้นนะ
เอาอีกก็ว่าบ่คิดเนาะ เอ็นเทีย เอ็นเทียที่เต้นได้
เออเอ็นเซียเต้นบ่ได้เลยเนาะ
เอ็นเดียคนเต้นได้เนาะ
ว่าจะว่ามันยังเอ็นเอ็นชักกันนะ
มานางมาแน่อ่ะว่าบ่ได้หัวว่าบ่ได้ แล้วหัวใส่เอ็ดบ่ขาดบ่เอ็ดแล้วเสีย
เอ้ย
บ่ได้เอ็ดเสียบ่เอาอ่ะ
มันยิ้มดีแค่ยัง
ยังบ่ซ้ำโม เต้นอยู่ห่างยังบ่ห้องซ้ำบ่วิวบ่วิวก็เอาอยู่ซี่ว่าบ่วิวแห้งนี่บ่วิวนะ
เออ ดังร้องกันด้วยนะ
เออมันเต้นอยู่แต่มันบ่ยังบ่ห้องซ้ำบ่วิว
ไก่ไข่มาแดงเขายังไม่ใช้
ที่มานั่นแหละนี่บอมักเด้งดึงเด้มันจะได้เด้อนี่ไปมาเขาเต้นเขาเอิ้นอย่างว่านะ เต้นนะฮะ บ่
ยังดึงเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 
ยิ้มได้ยิ้มยิ้มเอ๊ะเชิญยิ้มเอ๊ะเชิญยิ้มเอ๊ะ
เอาตบมือแล้วตบมือแล้วล่ะตบมือ
เอ๊ะเชิญยิ้มเอ๊ะ
เอาตบมือแปะแปะ
ให้ชุดกินให้กินดิ
นี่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 
เอาแล้วนั่งเราหาแล้วบัดหาทางแล้วบัด หาตัวมือไหน
นี่ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
มือก็เป็นอันนี้ ลึก
หาหาเอาแล้วนั่งแล้วบัดนี่ ไอ้บัดนี่ ไอ้บัดนี่เอาที่
มึงตีนมึงพาตีนหันมึงพาตีนอยากไปนะฮะ
อยากไปแล้วค่ะ
อ่ะ
เอาตบมือตบมือตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
ตีนไป จมหยุดเอาเงิน
ตบมือแปะแปะ
หัวดิ
อยู่ดีมันไม่ได้เต้นบ่
แจมดาแซ่บ
บ่ได้ไม่นี่แหละอยู่ดีมันคนละแบบเนาะ
อืมอันนี้มันเต้นแน่นี่นะ
เด็กน้อย
มันเรียนบ่หันน่ะนะ
กินอยู่ปะ
เออคือว่าแล้วมันแข็งแข็งแข็งบ่แข็งนะมัน
กินหลายบ้างอันนั้นเลยดิกระเพาะแล้วเหรอ
อืม อืม ผู้เป็นกระเพาะก็จะกิน
เอาไปน้ำปลา
บ่กิน
ไป
สิ้นหมูบ่
เออย่างย่างย่าง
แกงไก่
บ่น
เฮ้ย
อืม
น่าจะ
อะไร เอาเรียเบิ่ง
คนตุ้ยๆเนาะของมือนี่เนาะ โอเค
ได้พันแล้ว
เจน เหยื่อ
จะอยู่นะ เอ็ง
ดูจาดูจาตัวมือตัวมือหาตัวมือ
เอ็งเอ็งคอยได้ช่วงเพลงไงคอยชอบอย่างนี้ คอยได้ช่วงเพลงไง
ผมย่อคือชูให้หัวแอ่เลยมันย่านจริงๆเลย
ปริญญาวิถัวแล้วอ่ะ
นิดหน่อยบางคนน่ะตกใจเนาะ อันนี้ไปโชว์นี่
โอมยามือ
เขาเป็นไม้อมมือ เลยเลย ฮะ
ไปบุญบ้านไปบุญมือเดียวง่วงกินหมักหมูดิ
หาโลนะงัวกันเนาะ
เอาลุงมาอยู่ไปหาปะ
ง่วงกับว่าเจ้าของได้
อืมน่าจะว่ามันโลอยู่มาไปบุญนะไปบุญนะเฮ็ดมัน
จักเอง
ดึงเครื่องบนหมดว่าหมากมีมันนะหมาก
คนมาอยู่ดิ
หมากอะไรมันเกี่ยมันยังแล้ว
ลุงมาอยู่อ่ะ
อยู่อยู่เราไปลงไป เอาน้ำให้งัวกิน มาไว้เรียเราอะ
อยู่มันถึงมีแล้วทางไป
อืม
เพิ่มนู่นน้องก็หลอกแล้วจ้ะ
บัดยายปุ้งนะมันเล่นมหันบะนี่
ไปปะปลุก
เอาอ่ะนะพอมันชิคอดแล้วเออ้
ปลุกอยู่เลย โอ
เล่นมหันบะนี่ จักอะไรจะให้เห็นง่วงกินมังงูไปจักเพชรยืนเบิ่งเราอะ เห็นอะไรอีนี่เราป้ากับสิบ้าบะนี่เราอะ
อืม ยิงบ่ใช่รับตัวมึงบ่
ไอ้กูเบิ่งว่าผู้ชาย
เอ้า
สามชายด้วย
ดูก่อนเนาะ
อืม เอาอะไรในเมแล้วเนาะ
ยิงยิงรถชายชายเบิด
ยิงเรามีผู้เดียวเลยเนาะเด้อ
เอ้ยโทษอานะเดียวนะ
อ่า
คุณได้แบบมันสิละคุณได้เป็นยิงมันเขาว่ามันได้อีกอะคุณได้แบบมันสิชุดไปนะ
ยังในนั่งเงินแกงไก่ มาบ่ไอยังบ่อิน อ๋อบ่สนใจแม่นบ่ล่ะ เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ล่ะ เมื่อยบ่
เอาเจนี่ไปว่านิ่งคักเลยเจนี่
เมื่อยบ่
ทำชิมุน
สั่งได้มึงในดีนะ
พื้นมาหรือบ่
พื้นได้อะไรเต้นมึงเนี่ยโอ้ยดูหล่ะแม่
เอามาเด้อ
คัน
เข้าในบ้าน เอา
บ่จันทละ
แกงปลาแกงไก่
กินข้าวแกงปลา
ทอดปลา
แกงไก่เนาะเออทอดปลาแกงไก่
มามามา
ยังเครื่องยัง
จะเครื่องอย่างนี้
โอ้ยขี่ได้ไม่เป็นไร คอยขี่แล้วไม่เป็นไร
เพราะว่ามันสิชุคานมาจ้ะ
มันเป็นมิตรบ่
อ่า
อืมเป็นมิตรมันสิคัน
ถ้าหลายรอบไปได้แต่เช้าวันนี้นะ
ดิเออ
คืนนี้ก็คือเบิ่งเบ่งคือว่าสีนั่นมันบ่ได้โดดเห็นนะ ส่งสีบักกะลายเพิ่นเบ่งน่ะ เจ
ฮะ
จำนี่จำนี่คานแตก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 ฉันต้องกระตุ้นไปได้นี่เจนี่ตัว
นี่เอ้ยเจนี่เอ้ยเจนี่เอ้ย
<laughs> กระตุ้นหัวหลอดเลือบิวไปจักอันนี้
ตั้งใจลงนี่
พอแล้วลูกพอแล้ว
ไปลองครึ่งครึ่งให้มันนั่งดูวันนี้
เครื่องมันก็บืนขึ้น
นั่งลง นั่งลง
นาง
มึงได้ตีแล้ว
นางมึงได้คือเตะคือเตนนะ
แข็งแรงเนาะนะเตะลงไปจังแข็งแรง ออกกำลังกายเนาะนางเนาะ
ฮะ ไปเรียนบ่
ลูกเดียวแล้วแล้ว นี่ยินเสียงมันเป็นบ่นะ
ไปไล่นางเอาเลย
คิดเองบอกเองบ่
ไม่ได้เห็นเราข่าวเลยเออเราได้ยินเสียงแล้ว
เนอะนางเนาะเจนี่เนาะเจนั่นยังเอาเลยเด้อสนาง
อันนี้ป่ะเฮ้ย
เฮ้ย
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 หยุดนี่ครึ่งเมตรเลยนี่
ดีตรงดีตรง
ยังไง
ลงมานี่แล้ว ลงมาพี่เลย
เอ้ยอยู่ดีตัวบัดแพงแม่แพงแม่แล้วอันแพงพอแล้วนะพอจะอุ้มเปลี่ยนกับไม่อุ้ม
มา
ให้แม่ป้าจะอุ้มเปลี่ยนกับไม่อุ้มเฮ้อ
เออ เออ
แม่เพิ่นอุ้มผู้เดียว
ไปทางไหน
กินพุ่นแล้ว
อยู่แต่กับแม่
ไปคุณบอก
อืม ให้ไผอุ้มก็บ่รู้ให้อุ้ม
ไปคุณบอก
อีกหนึ่งเรากลับบ่ได้มาทางเฮาเรื่อยบ่
เลยเลย เออบัดป้าเพิ่นได้อยู่
บ่เคยดีเด้ อันนี้บ่ได้เด้
<laughs>
อันนี้ต้องได้อุ้มเลย กายชื่อก็ให้ได้อันนี้ยังให้อุ้มอยู่
อาจจะนี่
เอานะติ๊
อืม
อาจจะไม่อุ้มผู้เดียวเหรอ
เอ
อ่า
บ่จากยาเลย
อ เออ
เออไม่ได้ไปไม่ได้ไป
เอาเอาเอา มือนี่
อายุยังไม่เลย
ติงติง
ไปก็แกกี่พุ่นมาให้เนี่ย
ตึง
ไปก็เอากี่พุ่นมาให้ เอาติดรถมาเดี๋ยวนี้นี้
ขี้พุ่นอยู่ใช่
กี่พุ่นอยู่ ใส่กระสอบไปให้ไปขับพักเพื่อนเนาะบอก เอาโจมกันให้นะ
บ้านน้องจริงเชงชัยพรพรชัยบ่วัน
วันไส้เหรอ
เป็นยังที่ชื่อวันใช่ป่ะ
เอาทายชื่อใหม่ฮะ
คือบ่ชื่อวันใหม่แล้ว
มันมีไฟอยู่เด้
ใส่วันใหม่ที่เป็นยัง
เออใช้วันใหม่ก็ได้เลย
เนาะ
อืม
จะปุย
ชื่อญี่ปุ่นน้ำเพิ่นสอบหาพัน
มันใช่ไอ้บอก
ข้างหลังบ้านนะ ไม่
เบ้
หาเก็บหาเก็บมันนะเก็บมันกลางบ้านนะบ่ได้มีขี่อยู่บ้านนั่นน่ะ ขี่ก็เป็นเงินเป็นคำว่า อีง้ออีควายมันเดินบ้านนี่เป็นเติร์ด
ตู้เผามันกระลอนกระเล่นพวก เป็นก้อน
อ้าวมันก็เก็บมันเดินเนาะ
เก็บมันเดิน
เป็นงัวให้เหยียบมันคอกว่ะ
เออเป็นประโยชน์ได้ในบ่เลยเนาะ
อืม
ขี่ขายได้
ตบมือเลย
เอาตัวมือล่ะตัวมือตัวมือ ตัวมือแปะแปะตัวมือแปะแปะ เออเออ
ต้องมีแรง
แน่
เอาไปชงอยู่ในเมืองในอย่าง
เดินมือก็เป็นเลยนี่บ่
ได้เนี่ย
เฮ็ดเฮ็ดคืนคืนน่ะเสือปฏิยุ่มนะ
เอาตัวมือตัวมือตัวมือ
เออเขาบอกขายบ่
ตัวมือลูกหลานตัวมือ แน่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 จักของเพิ่นนี่เด้
อยู่บ้านเฮา
จักตัวมือเลยมันเอาตีนตบมันยังเป็นอยู่จ้ะนี่ ย่อตีนขึ้นแปะ
อันนี้ยังไม่อยากไปเลยยังไม่ได้อยากไปตีน
อ่า
ถ้าไปจะไปสิได้ตีนนะ
ผ่อนเลยตีนนะ
เอาตีนตบแปะก็เป็นหมด
เมื่อยเด้วะ
เอาตัวมือตัวมือ
ตัวมืออยู่ลูกตัวมืออยู่ อยากนอนจ้ะ
ทิ้งไงกันได้เลย
ติงดิตะติงติงติงตะติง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 ตะติงติงติงตะติงติงตะติงติงติงตะติงติง
เจ้าได้เอ่ยตัวไปปลูกย่างเช้านี่
พูดจะถามนั่นแล้ว ถามของแม่อ้างกันแล้ว แม่อ้างแต่คืนนี่ว่าอย่าปุ๊กอย่าปุ๊กปุ๊กโป๊ะโป๊ะ
พุ่งไปถามพ่อหนู พอเตียงชื่อว่าให้วิวว่า
เพิ่นว่า
เนี่ยเพิ่นมักเด้
บริชนแน่นะ พออย่างนอนหรือพออย่างนอนไม่พออยู่นอก
เดี๋ยวใช่แต่เพิ่นหูก้นงอนแผ่นๆไป
ตัวมืออยู่ลูกตัวมืออยู่
เฉย เออตัวมือมาลูกตัวมือที่ตัวมือ
อ๋อแล้ว
ตัวมือน่ะตัวมือ ตัวมือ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 
คนร่วมกัน
ดึงดึงยะตึบตื้อลายกินไปน้ำอ้ายเออ เอ้ย
ดีดมันหัวละล่อได้ดีดอ่ะ
เออ
แสนแปดแปด ไล่กันไหม
ไล่หายไปกันดิ
ข้างอีกนอนดีกว่า
นอนบ่บ่
เออ
เออจะอย่างนั้นมาลูก
ตอนนี้
นอนบ่บ่นี่นะ
จะหาแนวเอาอีก
เมมกินข้าวอิ่มอยู่ ถ้าเมมกินข้าวอิ่มกัน
มาตีนตบกันที่ลูกตบกัน
ขนมบ่เฮ้ยทานขนมไป
ถ้าพนมบ่บ่
ไปบ่
โอ้ย
ไปทำนี่พอดีนี่ทำนี่
อ่า
เดี๋ยวว่าผมอี
เอา
เอา
ไปเว้นนั่นรถไปติดเด้
อย่ามาข้างอยู่นะ
บอกข้างอีก ไว้
พอดีแล้วตัวฮอดเนาะ ไปแม่ปั๊มไปยังอีกวะ
นอนอยู่นี่
ลูกจันไปเอาอย่างนี้กันนะ
จังว่าแล้วบ่ได้ถาม
เอาเครื่องแล้วอ่ะ
ห้าสี่บ่
เอาแม่สีเมื่อผสมสี สีแต่เอาได้เว้ยเรียกเลย ยังไม่ได้โทรถาม
ตาฉีเบิดเลยติ
มันคุณแล้วจ๊ะ
จังว่านี่บ่ได้บ่เบิดแล้วว่าเฮาบ่ได้แกะมันเนาะ
เดี๋ยวมันแห้งดิ
โอ้สีของแท้เด้อพันสองมันชื่อกี่ เดี๋ยวนี้เฮาบ่มีรุ่นตะกี้
ตาของแท้น้ำเกลือน่ะควักเป็นเกล็ดน้ำยางอยู่
แม่นแล้วไปทาไม้สีนั่นบ่บ่แม่นนั่นน่ะเขาเพิ่นสีทานี่ได
ทางทางเดือนบ่
ทา เย็นเลยเอาปูนมันแตกเลยเอาปูนกาวมาจิกเลยมันดัง
นี่ไง
อย่างเลย
อยากนอนเลยนะอยากนอนเลย
นอนบ่ดอก
เออ
ใหญ่ใหญ่
มันปิดหนึ่งมันได้สองปิดได้น้ำคนละครึ่งมันได้อันสีเขาบอกใส่น้ำท่าว่ามันเหนียวเลย ตีน้ำมันได้สองปิด
ให้นั่ง
ลูก ป้าแดงป้าแดง
อืม อืมได้จัดการแล้วกินนี่
เกี่ยวกันเนาะ
เดี๋ยวเราสิถามด้วยอะไรกูจะฆ่าได้แต่ว่า
นี่จะให้นะ
เออฮะ
เราบ่ปากนำ
อืม
ยาแล้วกำลังฉกเข่า
อืม ตาอะไรจะได้น้ำตาน้องไห้
ตึกไปแล้ว การเวลา
โอ้พระเฮจัน
ดูว่าแพ้เนาะเฮ็ดงานกันกูมื้อ
เออพระเฮจันตื่นบ่
เต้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 
เราใจ
เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เออไปเออมาอย่างนั้นนะ
นุ้ย แซ่บบ่กินมือน่ะ
ที่ข่าวมันทำเมียทั้งนี้บอกเงิน
ไปกินไม่รู้
เงินขั้วไปหากินแล้ว
ไอ้บ่
กินแล้วตู้นั่น
กินนี่
น้ำหมอ
เบิ่งเบิ่งส่งป่ะ เบิ่งส่งว่าส่งป้าพิงบ่คือส่องนั่นคืนนี่ ว่าวนี่ไม่เหมือนว่าวเตียงเลยอ่ะ ไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนว่าวเตียงไม่เห็นอุ้มลูกเปลี่ยนเมียเลยเหรอมันก็บ่ให้ไปมันไผว่า
เนาะอยู่ดีมันบ่ไปเนาะ
พอถามว่าอยู่พออยู่พอว่า เออเอออยู่ไหนนั่นกะ
ตาจะแม่นั่นน่ะกัน
ว้าย
อ่าโอ้มือหลายแล้ว
เอาตู้จ้าตู้จ้าตู้จ้าเออจ้า
อันนี้ไม่แต่โคตรเนาะนะเขาถิ่มอยู่ใส่
จ้า
โอ้ว้าวว่าอะไรกันเนาะ
จ้า
เออ
อ๋อคนคนบ่เคยเห็นหน้าก็หายกันได้นี่ก็ได้
บ่ได้ให้อุ้มเลยเนาะ
เออว่าไงแต่คนนะเจ๊เนาะ
แต่ป้ามาแรกๆก็เดียวเบิ่งนี่เริ่มแล้วเดี๋ยวนี้กายพูดให้อำลังได้เดี๋ยวยังให้ได้เดี๋ยวนี้
อืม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 
ไปบ่เที่ยวอีกบ่ พญาทันตุขามน้ำโคงชื่อว่าวานนี้
อู้เราเราลงแล้วรถมาเราบอกลุงรถรถ ลงจากรถมาเราก็บอกลุงจกไปฟ้าไปใจหูบ่ไปลุกหรอไปถ่ายรูปเองนี่
ได้
ชื่อ
ไปถ่ายรูปติดบ้าน สาว
ก็ได้คู่ภาพเนื่องอยู่หน้าห้องน้ำแล้ว
<laughs>
มาไม่ถ่ายรูปไหมวะ เอาจะถ่ายให้โทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่คืน
ไปยังบ่ได้เห็นยังซ้ำหรอกว่าได้น้อยเดียวนึงเบิ่งกันหรอมาเลย
ถ่ายคลิปกดไว้บ่
ฮะ
ถ่ายคลิปก็ได้ได้คือกัน
ได้แต่ห้าจากแบบห้าจากตั้งก็ขึ้นเด้
ตั้งก็ได้
ฮะ
ถ่ายตั้งก็ได้ อืม
ก็เลยบ่ได้ถ่าย
อยากนอนแน่นอนนี่
อย่างน้อยหนึ่งไปถิ่มอยู่มันก็รับได้
นอนบ่เคยว่าต้องเตะคือแท้ ทางไรคือแท้ นอนเถอะนอนนอนบ่ อืม อืม
ติกินหน่อย
อืม
น้อยๆสั่น
มันเกิดเอื้อยตัวนี้ได้ไรเจนนี่ ฮะ
มาเป่าหลายเทื่ออยู่
จุดได้จุดอีกจุดได้จุดอีกอยู่ดิ
มันพี่จะได้ไหม
ที่สาม
จะเห็นมันคือเขาเคยเห็นแล้ว ใช่
ๆมันอยากเป่าเนาะเคยเฮ็ดเฮ็ดคือมันคือเฮ็ดแต่ก็ยาเลย
นั่น นั่น เห็นบ่
พอลง <laughs> ต้องไปอยู่ปากพอแล้วเมียนบัดนี้
อืม อืม
กินมื้อน้อยไปแล้วเอาเอาเอา
อืม
เอาเอาเฮ้ยเอาเอาเอาวัดแล้วแบบนี้เอา
เข้าใจไหมเนี่ย
คักแล้วเราลิ้นแล้ว
เออกินเด้อเหรอ ไปแกงไก่เลยคุณป้ามากิน
เก่งไก่
แล้วเดี๋ยว
น่าบักคามนี่ป้า ป้าบักคาม เราบ่อยากเราบ่กิน
โอ้ยกิน
เราปะ
ไอ้อันแกงไก่บ่อยากบ่ เออ
แล้วแต่
หากินเองเลยเนาะ
แล้วแต่ทานผู้ชม
ได้บักขามทางออกมาแล้ว สองโลให้ป้าพิงโลนึง มาให้ตู้เหียด
ไม่ดีมันนะ
อุ้ย
คุณมีเสียงต่ำ
อุ้ย
แม่น ไม่รู้
อยู่ดีหน่อยมันเคยอยู่แต่น้ำเมมัน
อยู่ต้นแม่อยู่ต้นห้องอะไรวะ แล้วก็เห็นแต่หน้าป้ากับป้าสามป้านั่น อันสองป้านั่น
มันมันคอยมา
ก็เอ้ยนุ่นเท่านั้นแหละ
มานี่มันก็ติดนี่อยู่
มันมาป้าเม่นหมูเห็นแม่มันได้กับ
ใครอยู่ติ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
พอแล้วหมด
อันนี้จะเป็นเอื้อยมันอันนี้แป้งไผ่ก็ได้นี่นะ
ใครจะร้องเอ่ยแฟนใครก็ได้ เนาะ ไอ้แต่ประตู นี่นี่นี่เห็นได้เต้นนะเต้นนะ เต้นไป
อ่ะเต้นนะเต้นนะ
นี่ร่างอย่างนอนเหรองูหยกแล้ว
เดี๋ยวนอนมาด้วย ไปนอนไปเถอะไป ไปพอไปเวียกก่อน
ป้าป้าไปนี่ป้าอ่ะเมื่อไรจะขึ้นมึงพีน
ฮะ
ขึ้นมึงพีนอยู่ปะ
ก็ขึ้นอยู่กับพังเบิ่งนี่แหละกับวิทย์มอบมุงหำมุงเฮียนและวันที่สิบห้า
ถ้าไปก่อนที่ไปบอกเลยเด้อเห็นพี่พิมพ์เราสิซื้อขนมไปให้
นี่แหละ
น้อง
ของบรุ
สามชุด
กับเงินคำยังข้างอยู่เฮือนชาน เอาของไปให้เพิ่นแล้วก็บัดสองสามมื้อนี่แหละกลับลงมาแล้วบัดวันเกิดลูกอีก มาวันที่สิบสี่พาสินชัยไปขอนแก่นอีก
ไปบ่
เอาหมอเพิ่นนัดไปต้องไปเช็ค
เลยเนาะ
อืม ไปเช็คไปจนก็จะเอาท่อออกพู้นแหล้วท่อในคอ เอาท่อออกแล้วมันยุ่มแล้วก็วีดบัดนี้เบิดจบไป ไปนอนไปลูกไป
เอาล่ะป้านอนป้าไปนี่ป้าบ๊ายบายไปก่อนเด้อป้าลุงเด้อสวัสดีกันสวัสดีกันสวัสดี
สวัสดีเด้อสวัสดีก็ดุสวัสดีก็สวัสดีสุยะ
จ้ะ บ๊ายบาย